สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่มีการเปิดเผยถึงกรณีการเลื่อนขั้นของผู้กองสาวรายหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาเพียง สี่ ปีและได้รับการติดยศแบบก้าวกระโดดจาก สิบ ตำรวจตรีหญิงติดเป็นร้อยตำรวจเอกหลังจากเข้าหลักสูตรกอสที่มีการเปิดอบรมทุกปีปีละสี่ครั้ง ต่อมามีการพุ่งเป้าไปที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักหรือผู้กองแคทวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งก่อนหน้านี้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเป็นผู้กองแล้วว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ขอบคุณมากจนสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นการเลื่อนยศตามขั้นตอนล่าสุด Facebook Boss Cat อาทิตยาได้โพสต์ข้อความระบุว่าจากประเด็นที่แคทได้โพสต์ภาพให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตรับราชการของแคท แคทไม่มีเจตนาโพสต์อวดอ้างหรือไปทำสิ่งใดเพื่อไปกระทบจิตใจเพื่อนๆพี่ๆข้าราชการตำรวจและทุกฝ่ายแต่อย่างใดในการนี้แคทกราบขอโทษอย่างสูงที่กระทำการดังกล่าวโดยไม่ได้ไตร่ตรองสุดท้ายนี้เมื่อแคทได้รับโอกาสในการทำงานขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและอย่างดีที่สุดทั้งนี้มีรายงานว่า Facebook Boss Cat อาทิตยาได้มีการลบภาพถ่ายกับครอบครัวระหว่างเข้ากราบครอบครัวพร้อมให้ประดับยศหลังเลื่อนยศตำรวจรวมถึง Instagram นอกจากนี้ยังพบว่ามีการลบภาพที่แต่งเครื่องแบบตำรวจออกไปเกือบหมดทั้งสองแพลตฟอร์มก่อนหน้านี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอาชยนไกรทองบอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวเกี่ยวกับการบรรจุและดำรงตำแหน่งของร้อยตำรวจเอกหญิงรายหนึ่งนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเรียนว่าหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งบรรจุจากบุคคลภายนอกเช่นทายาทตำรวจผู้มีวุฒิปริญญาสาขาต่างๆผู้มีวุฒิปริญญาในสาขาวิชาที่ขาดแคลนนายแพทย์ โรงพยาบาลตำรวจตำรวจน้ำที่รับโอนมาจากทหารเรือนักวิทยาศาสตร์เป็นหลักสูตรตามระเบียบของตร.กรณีของร้อยตำรวจเอกหญิงเป็นผู้มีวุฒิปริญญาซึ่งผ่านการคัดเลือกและได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนได้รับเงินเดือนขั้นต่ำมีเงื่อนไขเมื่อผ่านการอบรมหลักสูตรตามที่ตร.กำหนดจึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้รับเงินเดือนตามคุณวุฒิ ร้อยตำรวจเอกหญิงคนดังกล่าวได้ผ่านการรับสมัครและคัดเลือกบุคคลภายนอกผู้มีวุฒิใช้วิธีการคัดเลือกตามกฎกตร.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกหรือการสอบแข่งขันและตรวจสอบคุณวุฒิและคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์จนได้บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรีหญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในตำแหน่งผู้บังคับหมู่ต่อมาผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรกอสในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ และแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตำรวจตรีหญิงตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุแต่งตั้งนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโทจากนั้นใช้เวลาครองยศแปดเดือนได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิงและครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีกหนึ่งปีจะได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงรวมระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือน โดยการเลื่อนยศของร้อยตำรวจเอกหญิงดังกล่าวเป็นไปตามกฎกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งยศพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ข้อ แปดจุดสองจุดแปด ที่กำหนดให้ข้าราชการตำรวจที่ได้รับยศสูงขึ้นต้องครองยศตามจำนวนปีที่รับราชการยกเว้นคุณวุฒิปริญญาโทให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรีหนึ่งปีร้อยตำรวจโทหนึ่งปีในปัจจุบันสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความตั้งใจที่จะดูแลขวัญและกำลังใจของกำลังพลในส่วนที่เป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนที่มีความตั้งใจมีความรู้ความสามารถที่จะเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรมีการเปิดสอบแข่งขันข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรล่าสุดปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเปิดรับสมัครตำรวจชั้นประทวนเป็นสัญญาบัตรจำนวน สี่ร้อยสามสิบ อัตราสำหรับตำแหน่งทั่วไปและ สี่ร้อยห้าสิบ อัตราสำหรับสายงานสอบสวน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ